พระเจ้าจอร์จ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านเลยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วขอกำลังใจกดคอหน้าจอให้เราด้วยนะครับผม แม่งมีอะไรหรือเปล่าวะข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราลงไปนี่คือผมอยากจะรู้ว่า มันมันแต่ก่อนตรงนี้มันคือแอ่งน้ำนะ แต่ตอนนี้ผมเห็นมันแห้งแห้งแล้งแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะข้ามไปได้หรือเปล่านะ ใครเห็นเราแล้วฝากกดเคาะหน้าจอให้เราหน่อยนะครับนะ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ใครอะครับ ทุกคน พี่ดูชั้นสองดิ มันมีใครยืนอยู่อะ ใครครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนครับเนาะ อ๋อ ไลฟ์วันไหนบ้างเหรอครับ ไลฟ์เสาร์อาทิตย์นะครับนะ หรือถ้าเรามีวันเพิ่มนะครับนะ เราจะแจ้งที่ทางแอปฟ้านะครับผมนะ ตอนนี้ใครเห็นเราแล้วขอกำลังใจกด ไลค์กดเคาะหน้าจอให้เราหน่อยนะครับนะ ช่วยกันเคาะหน้าจอเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนะเนี่ยอะไรวะ คือเราแวงไปหมดเลยนะพี่นะ เพราะเพราะว่าเรา เข้ามาอยู่ในจุดจุดนี้แล้ว ตอนนี้นะผมอยากจะบอกทุกคนว่าเราอยู่กันในค่ายลูกเสือ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆนะในสถานที่อย่างนี้นะครับนะ ประวัติไม่ต้องพูดถึงเลยนะพี่ มีอย่างแน่นอนแล้วเฮี้ยนที่ติดอันดับเลยนะครับนะที่แห่งนี้นะครับผมนะใครเห็นเราแล้วนะครับนะช่วยกันเคาะหน้าจอให้เราหน่อยเคาะไปพี่เคาะไปไม่เหนื่อยหรอกพี่นะเคาะไปเคาะไปเคาะได้เคาะไปพี่เคาะไปเคาะแล้วเคาะแล้วเคาะไปสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูรอบๆก่อนนะเฮ้ยอะไรห้อยวะนั่นอะ ฮัลโหล Are you come from สวัสดีครับ ใครอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คือกูเดินมาคนเดียวนะเนี่ย พี่ถ้าเสียงผมแปลกๆไงผมขอโทษด้วยนะพี่นะแม่งมีอะไรติดอยู่ในโพรงจมูกผมอยู่ไม่รู้เนี่ย อูอีอูอีอยู่เนี่ยรำคาญมากเลยจริงๆ สวัสดีครับ ที่นี่มี มีงูไหมครับ แต่แล้วใครจะบอกกูวะเนี่ย เฮ้ย นี่น่าจะเป็นทางเข้าที่ดีที่สุดแล้วล่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าที่ดีที่สุดแล้วในวันนี้ คือถ้าลงไปตรงเมื่อกี้มันน่าจะเป็นทางที่ไม่ดีอย่างแน่นอนสสสวัสดีใครอะ โหพี่ดูดิ คือไม่รู้ว่าปลายทางข้างหน้านี้เข้าไปเราจะไปเจอไปไปเจอไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผมนะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเข้ามาแล้วช่วยกัน อุ๊ยยุงกัด แม่งกัดที่คอเลย โอ้โหพี่เมื่อคืนผมไม่อยากจะเล่าเลยพี่ เล่าแล้วปวดฟัน เครียด เจออะไรบ้างก็ไม่รู้ สวัสดีครับถ้าหากว่าที่นี่เฮี้ยนจริงแรงจริงเฮี้ยนจริงแรงจริง โปรดออกมาหน่อยวะ เฮี้ยนนะอุ้ย ทุกคนตอนนี้ พระจันทร์กำลังได้เลยนะเนี่ย พระจันทร์กำลังได้สวัสดีห้าร้อยกว่าท่านนะครับนะใครเห็นแล้วแล้วฝากกดเคาะหน้าจอเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวรอบีสักครู่เดียวครับผม ผมผมตอนนี้เราเป็นหน่วยซิลเราเข้ามาก่อนนะครับผมนะในสถานที่แห่งนี้ทุกคน อาจจะเคยคุ้นบ้างไม่คุ้นบ้างก็เรื่องของพี่ครับแต่ผมบอกว่า ผมเจอแน่นอนที่นี่เพราะว่าเรามาทีไรเราก็เจอสวัสดีหกร้อยกว่าท่านนะพี่นะใครเห็นแล้วแล้วกดเคาะหน้าจอกด อะไรได้กดไปพี่มีอะไรให้กดพี่กดไปแต่อย่ากดออกอย่างเดียวพอพี่ อยู่กับเรานะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าที่ดีที่สุดแล้ว อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าที่ดีที่สุดแต่ว่าทางนั้นน่ะผมว่ามันน่ากลัวแปลกๆไงไม่รู้ว่ามันมืดไปหมดเลยปลายทางไม่รู้เราจะไปเจออะไรนะพี่นะ พี่ดูดิปลายทางผมไม่รู้จะไปเจออะไรบ้างพี่ดูดิแม่งไม่มี หูลิบลิ่วเลยนะนั่นน่ะมืดตึ๊บเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะพี่นะถ้าผมไม่ได้พูดไปผมขอโทษด้วยนะครับพี่นะแต่พี่เห็นใจผมหน่อยนะครับนะในสถานในสถานการณ์ตอนนี้นะครับนะ คือ มันเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นจริงๆนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงเนี้ยพี่เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยใครยืนอ่ะมีใครยืนอยู่ข้างในเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่กูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคน คือเขาบอกกูอยู่ในค่ายลูกเสือ เฮ้ยเมื่อกี้กูอยู่รู้สึกว่ากูไม่ได้อยู่ยุค นี่มันยุค ห้าจี แล้วนะเว้ย อูมา ยังยืนอยู่ไอ้กูว่าแล้วมันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แม่งมีอะไรยืนอยู่พี่ แม่งยืนเท้าเอวเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่นี่สรุปแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย พี่ อ้าวเฮ้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว กูเจออะไรวะเนี่ยพี่ หายไปแล้วอะ โอ้โหเฮียจริงๆเมื่อไหร่พี่จะเดินมาวันนี้ กูเจออะไรอีกแล้ววันนี้ สวัสดีพี่เพื่อนนะครับนะใครเห็นเราแล้ว เคาะหน้าจอไปพี่ไม่เห็นใช่ไหมพี่พี่ยังไม่เห็นเดี๋ยวผมให้พี่เห็นเอง โถตาบอดจริงๆเลยเหล่านี้ สวัสดี มันมีอะไรยืนอยู่จริงทุกคนเมื่อกี้อยู่หลังเสาเลยนะบีมายังวะบี มาแล้วโอ้โหมาแล้วเดินมาอย่างสง่างามกูเจออะไรอย่าไปบอกทุกคนอย่าไปบอก อย่าไปบอกเขา ให้มันเจอบ้าง อย่าไปบอกเดี๋ยวให้เจอเลยไปสวัสดีครับสวัสดีขอกำลังใจเคาะหน้าจอสวัสดีครับ อะไรวะ ฮะ ไปเอามาอีกแล้วโอ้โหขยันซนจริงๆเลยอะ
คาบงู
ทุกคนอันนี้คือคาบงูนะครับนะ
เมื่อกี้
คือเมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่าจะเจองูหรือเปล่าก็พวกถือคาบงูมา
ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยนิ่มๆเลย
พี่มากี่คนครับหมอมาสามคนครับตอนนี้เฮียอยู่ที่กองนะครับนะคอยดูไลฟ์ด้วยนะครับผมสวัสดีแปดร้อยกว่าท่านนะครับนะ
ไหน
นี่ผมสงใจนี่ตรงนี้เลยนี่เมื่อกี้เจอใครยืนอยู่ไม่รู้สงใจมีอะไรยืนอยู่ไม่รู้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ใจเหรอ สงใจอะไร ยืนอยู่มันไปไม่ได้นะไปได้เหรอ
ไปได้
ไปได้เหรอ
ไปดูดิ
น้ำไม่ท่วมเหรอ
ไม่รู้น่าจะแห้งแล้วล่ะ ที่นี่น่าจะขาดแคลนนะครับนะเดี๋ยวพวกผมจะเข้ามาบำเพ็ญให้นะครับบำบัดแล้ว บี บี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจอต้นไม้เดี๋ยวก่อน
ใครอะ
ใคร ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ใครอะ
เห็นไหมผมบอกแล้วมีใครยืนอยู่
ยังไม่กล้าเข้าเลย
แล้วยืนเท้าเอวอยู่แหละ
เฮ้ย
เข้าเลย
มึงใครอะ
จะได้รู้ไงว่าแม่ใคร สวัสดีเก้าร้อยท่านนะครับขอกำลังใจขอหน้าจอให้เราด้วยนะครับพี่นะ
มึงใครเนี่ย
ช่วยส่องพื้นให้กูทีแม่ถือคาบกูเดินเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวไม่ตามกลิ่นเข้ามา
กูก็กลัวเนี่ย แล้วไปถือเข้ามาเดี๋ยวเขาก็ตามกลิ่นเขาหรอก
โอ้ย
อุ้ยนี่เป็นบ้าน
ไม่ใช่ทางนี่หว่า ไม่เห็น
ตัวน่าใจเย็นนะทุกคนนะ ไม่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 จะลงไปข้างล่างใช่ไหม
ไม่รู้ ลงไปข้างล่างไหน
ไป ไม่ใช่นึกกลัวตกไง
ไม่
สวัสดีครับ เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นตรงไหน
ตรงนี้เลยมีอะไร
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยมีอะไรยืนอยู่
ยืนตรงนี้เลย
สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะครับผมนะขอกำลังใจกดเคาะหน้าจอให้เราด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเขาสวัสดีแล้วอะ
ใครยืนเมื่อกี้อ่ะ
พี่เดี๋ยวก่อนนะ
ยังเห็นไม่ชัดเลย
เดี๋ยวก่อนขอถามหน่อยดิเราอยู่ในค่ายลูกเสือใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าที่กูเจอนี่ เหมือนเหมือนอยู่ยุคไหนไม่ก็ไม่รู้อะ
แต่เมื่อกี้เห็น คืออะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นไม่ชัดเห็นเป็นแค่ดำๆ
คือแบบเหมือนเป็นหูชุดโบราณมาก
โบราณยังไง
นี่กูอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้ดิแม่งเหมือนแบบใส่ผ้าถุงอะ จริง
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหคงไม่โบราณขนาดนั้นหรอกมั้ง
หรือว่าพี่ทันสมัยพอไหมครับ สวัสดีครับ
เดินไปไหนวะเนี่ย
ค่อยๆไปเดินขึ้นไปเจอเจออะไรไหม เดี๋ยวก่อนบีถอยมาก่อนดิ อะไรวะเมื่อกี้
ไม่มีแล้ว
ใครอะ มึงใครเนี่ย
ไม่มีแล้ว
กูมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันผมผม
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยงูบ้าง
โอ้โหงูอีกแล้วพูดทำไมวะเนี่ย
มันมีอยู่แล้วไงมันมีไง
ก็รู้ว่ามันมีแต่อย่าไปพูดถึงมันดิ
เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ในป่าในเขาเขาบอกว่าห้ามพูดงูปะเสือจระเข้อย่าไปพูดไม่ดี เดี๋ยวแบ่งออกมาจนได้ล่ะสวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับผม โอ้
เมื่อกี้ใครยืนอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็มาด้วยกันเนี่ย เฮ้ยมันมีบันไดว่ะ บันได
ขึ้นมาล่ะ
มันมันมันขึ้นได้ปะวะ
ได้ขึ้นไปดิ
ไหนลองดูดิ
ขึ้นไป ขึ้นนะขึ้นข้างบนนะขึ้นไปคนเดียวนะ
มีใครอยู่ไหมครับ
ขึ้นไปลองลองขึ้นไปแต่มัน
เฮ้ย
ที่ไหน
เสียงมันมาจากบ้านนู้นเลยว่ะ
หลังไหน
พี่
อะไร
เดี๋ยวก่อนถือดิ
อะไรขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวก่อนพี่
อะไร
มึงตายบ้านนี้ไม่ได้เหรอพี่ มานี่ก่อนเมื่อกี้มึงตายมึงอยู่ตรงนี้แล้วมึงตายที่นี่ไม่ใช่เหรอ
แม่งไปโคตรไวเลย
มันไปนู้นได้ไง
เออ
พี่มึงไปผิดบ้านนี่เขาตายตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันทุกคน
ขึ้นไป ต้องขึ้นไปคนเดียวนะ
ฮะทำไม
ขึ้นไปคนเดียวเออขึ้นไปคนเดียว เชื่อเหอะว่ามันขึ้นได้คนเดียว
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะลองขึ้นดูนะ
ขึ้นแล้วเอากล้องขึ้นไป
มันมีอะไร มีอะไรบ้างวะ
เอากล้องขึ้นไปให้เขาดูระวังนะอย่าเดินแถบนู้นเยอะ
มา
จริงๆอันนี้พูดจริง ต้องอยู่แถบนี้แถบนี้ไว้
สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับผมจะลองขึ้นไปดูนะครับผม
มันมันมันไม่มีไม้ฝั่งนู้น
เฮ้ยใครอะ มีใครอยู่หรือเปล่าเฮ้ย ออกมาออกไปไหนล่ะพี่ผมเพิ่งมาเนี่ยให้พี่ให้ผมออกไปไหน เฮ้ยอย่าไปไหนนะอยู่ตรงนั้นนะเว้ย
มาอยู่นี่อยู่นี่เรียก
โอเคอย่าไปไหนนะ สวัสดีครับ
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยข้างบนนี้แม่งเหมือนแบบมีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยว่ะ
อยากเจอ
โอ้โหอยากเจอ อยากเจอรู้ว่าอยากเจอให้กูขึ้นมาก่อนสิ
อยากสัมผัส
เฮ้ย หุ้ยมีที่นอนว่ะ
วางนะมันถูกนะ
มีที่นอนว่ะ
ดีนะ
มีที่นอนด้วยว่ะ เฮ้ย จะตกลงไปหรือเปล่าครับเนี่ย
รำคาญนะมันมีช่องผูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่หน้าต่างหน้าต่างเปิดเห็นเห็นเลยเนี่ยนี่นี่เฮ้ยดูพี่ เฮ้ยมันเปิดจริงๆไอ้เหี้ย Amazing โอ้โหสุดยอด หน้าต่างเปิดเห็นเห็นเลยทุกคน เนี่ยโอ้โหมึงไม่เห็นเราทำไมไม่ขึ้นมาเนี่ยแม่งปิดแล้วจะปิดแล้วจะปิดแล้วนิดเดียวจะปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกูเจออะไรเนี่ย พี่เพื่อนๆครับอย่าตกใจไปพร้อมกับผมให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงค่อยๆปิดค่อยๆปิดเฮ้ยสุดยอด เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอเฮ้ยเปิดแล้วเปิดโอ้โหเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เฮ้ย นั่นใครอะ นั่นใครครับนั่นน่ะ ไม่รู้มันอยู่บ้านนู้นน่ะพี่ มึงตายบ้านนี้ มึงมานี่ เฮ้ยไอ้นี่แม่งปิดเปิดไม่เลิกเลยวะเดี๋ยวลงแม่งล่างก่อนเดี๋ยว ค่อยๆเดินนะสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะครับพี่นะ
ลงดีดิลงฝั่งนี้
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงเฮ้ยไปลง
อย่าฝั่งนู้นแม่งไม่มีทางแล้ว
ลงก่อนถึง คือถ้าตกลงไปนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเออ ไปไปดีกว่าตรงนี้แม่งอันตรายวะ
หลังไหนเมื่อกี้หลังไหน
หลังนู้น
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ สวัสดีครับ เฮียนจริงแรงจริง ออกมา
อยู่ไหนวะ
เขาเรียกแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย สรุปพี่ตายตรงไหนครับ
ออกไปดิ
เฮ้ย
ข้างบนเหรอ
ข้างบนเหรอวะมันมีเสียงว่ะ
ข้างบนกูไม่อยากขึ้นเลยดูไม้ดิ
มีใครอยู่หรือเปล่า
ผุขนาดนี้
เฮ้ย อะไรวะ
อะไร
ไม่รู้ว่ะเสียงอะไรแป๊บๆมา
พี่
คนจรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้พี่ดูไปพร้อมกันนะ
อุ้ย
ผมก็ยังไม่สามารถปักใจเชื่อได้ว่าที่เราเจออยู่นี่คืออะไรนะครับทุกคน พี่ช่วยกัน
อยู่ไหนพี่
กดขอหน้าจอให้เราหน่อยนะครับนะสวัสดี หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่โกหกหรือเปล่าว่าเจอผีพี่มาเดินกับอะไร
ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะอุ้ย
ยังไงวะ เสียงอะไรอ่ะเอ๊ะเสียงอะไร
ข้างบนขึ้นไม่ได้วะ มันผุข้างบน
มุดมุดไปมุดไปมุดเลย
แป๊บนึงขอดูก่อน
ดูด้วยว่ามีอะไรไหม
ไอ้เหี้ย
แม่งอันตรายจริงๆ เดี๋ยวก่อน มะหมาสี่ขาครับเฮ้ย หนังโคตรเก่า น่าเอากลับไปให้ลูกดู หาย ไปนี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยแม่ง
พี่อยู่ไหน
เรียกแล้วนะ
โอ้โห
อะไรวะ
เฮ้ยยาซองยาซอง
เฮ้ยเฮ้ย
ยาซอง
หนังผู้ใหญ่อย่าไปดู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่
พี่อย่าไปดูอย่าไปดูหนังผู้ใหญ่
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้มันเป็นภาพที่ไม่ดีมันเป็นภาพที่บาดตาบาดใจทุกคนมาก
พี่อยู่ไหนอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไร
เป็นอยู่ขั้นนั้นไง เนี่ยมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยทำไมเขาแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ ไม่ไปไหนแล้วอะ
นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่กูอยู่ค่ายลูกเสือไม่ใช่เหรอ
นี่หายเข้าไปตรงนี้
หายเข้าไปไหน
นี่นี่นี่ห้องนี้
เข้าไปดูเลยเข้าไปดูเลยจะได้รู้
ตันแล้ว
ทันมึงออกไปไหนไม่ได้แล้ว มึงอยู่ในห้องนี้แหละมึงออกไปไหนอ้าวเจอไหม
เฮ้ย
มีไหม เมื่อกี้มีอะไรยืนอยู่ตรงนี้ทุกคน
เดี๋ยวเขาเดินเข้าไปในนี้
เดินห้องพี่ตายตรงไหนครับพี่ เฮ้ยเอ้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ มึงใครเนี่ย กูมาเจออะไรเนี่ย
พี่
หนึ่งพันห้าร้อยท่านเป็นสักขีพยานให้ผม ดู ดูแล้วอย่าลืมกดคอหน้าจอให้ด้วย เชี่ยมันไปไหนแล้วว่อนวายจัดเลย
ที่เห็นเดินเข้าห้องไป
เข้าห้องไปเข้าไปเราก็ตามไปติดเลยไม่เจออะไรเฮ้ยเขาว่า ในโรงนอนเดี๋ยวเราไปโรงนอนกันดีกว่า ให้แม่งหลอกอยู่ตรงนี้แหละเฮียหลอกใครก็ไม่รู้หลอกไปเถอะเดี๋ยวไปโรงนอนกัน ทุกคนตามเดี๋ยวเราตามไปที่โรงนอน สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะครับนะขอกำลังใจเคาะหน้าจอให้เราด้วยนะครับผมนะ โอ้ย อู้อี้นะเจ้าผมกูเนี่ย เฮ้ย
ไปได้ปะวะ
ไม่รู้อ่ะนี่ทางเดินไปไหนเนี่ย
ไปโรงนอนไง
ใช่เหรอ
ใช่
แม่งไม่คุ้นเลยว่ะลองเดินดูดิ
ไปได้
สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านนะครับพี่นะขอกำลังใจเคาะหน้าจอให้พวกเราด้วยนะครับนะช่วยกันเป็นสักขีพยานทีว่าตอนนี้ข้าพเจ้าเจออะไรอยู่ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับนะ ถ้ามีอะไรส่งมาได้เลยนะพี่นะ กดอะไรกดได้แต่อย่ากดออกนะครับ
นี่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 
อะไร
นี่ลงนอน
ใช่เหรอ เดินไปดิ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแบบข้างหลังว่ะ เฮ้ย กูจะไปนู่นแล้วนะ มึงหลอกใครตรงนั้นน่ะ ช่างมันให้มันหลอกไปเฮียเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฮะ แม่งพาเราแหวงไปหมดเลยเนี่ย
ไม่กล้าเหยียบ
เดี๋ยวไปเหยียบเอาหางอะไรเข้ามาให้ก็จะชิบ เฮ้ยข้างบนข้างบนเป็นโรงนอนทุกคน
วู้
ไปฮู้
มีใครอยู่ไหมข้างบนอ่ะ
เฮ้ยหน้าต่างดูดิหน้าต่างปิดเปิดปิดเปิดเองอะดูดิ
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนนะเฮ้ยดูดิ เราอย่าคิดว่าเป็นอะไรเราคิดว่าเป็นลมไปก่อนนะทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ มีคนข้างหลังใครอะพี่ ข้างหลังไหน ผมก็เดินกันมาเลยเนี่ยยังไม่มีใครตามผมมาเลย ช่วยบอกทีให้มันตามไปหลอกข้างบนหน่อย แม่งเหี้ยนอย่างเหี้ย ไปสวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันแล้วนะครับทุกคน บันไดนี่แหละ เนี่ยแหละบันได โอ้โหเคาะเรียกด้วยสุดยอด
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเคาะแล้วมันเหมือนมีอะไรเคาะชนกับผมเลยข้างในอ่ะ
มีเคาะจริงจริงจริง
มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
เสียงเรื่องบนวะ
เฮ้ยเสียงเหมือนมีเสียงย่ำอยู่ข้างบนนะ
ใจ เฮียตกใจเลยเสียงอะไรวะ เฮียใจเสียเลยเสียงอะไรวะ
เดี๋ยวลองดูนี่นี่มันใช่ทางเข้าปะวะ
กูตกใจ
เฮ้ย มันก็มีทางเดียวนี่หว่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นข้างๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันพี่
ลองเดินไปดูดิมันมีป่ะ
เหยียบก่อนมีอะไรปะวะเดี๋ยวแม่งมีอะไรพุ่งออกมาแล้วชิบหายเลยเนี่ย สวัสดีครับ
โอ้โหอย่างอุ้ย
โอ้โห
อืมเดี๋ยวหน้าต่าง
เสียงหน้าต่าง
บานไหนวะ
แล้วแม่งมีเยอะด้วยแม่งไม่ได้มีบานเดียวดิ
วู้
อู้เรียกแล้วนะนั่นน่ะ ไปขึ้นเลย
พี่
จะได้รู้ว่าข้างในแม่งมีอะไร
มันขยับ
อะไรขยับ
เนี่ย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 เฮ้ย
เฮ้ย หน้าต่าง Amazing สุดยอด วันนี้กูเจอผีแน่ ไอ้ดูก่อนนี้ ดูก่อนนี้ข้างข้างบนนี่มันคืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่เราจะขึ้นไปเฮ้ย
สะอาดเอี่ยมอ่องจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ไหนอะไหนอะไหน
อันนี้เลยนี่บานนี้เลยนี่ขยับต่อหน้าต่อตาเลยนะทุกคนเฮ้ย
เอ๊ะอยากเห็นผี
โอ้
อยู่ไหน
อยากเห็นผีเดี๋ยวได้เห็นแน่
ออกมาหน่อย
โอ้โหเขาเรียกขนาดนี้แล้วยังไม่ออกมาอีกเหรอวะเนี่ย อะไร
ขยับขยับ นี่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 เห็นปะ
อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับนะ
ได้แค่นี้เหรอพี่
เออมันได้แค่นี้เหรอ พี่ ว่าเราขึ้นเลยดีกว่าบี ขึ้นเลย
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยจะได้รู้ไงแม่งคืออะไรเฮ้ย บี บี
เล็กเล็ก
เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ พี่ มึงใครเนี่ย เฮ้ยแวบหายไปต่อหน้าเลยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
พี่กูมานี่แล้วกูมานี่แล้ว
ไอ้ตรงนั้นอะอะไร
ตรงนั้นอะไรกูอยู่นี่ ไปหลอกอะไรตรงนั้นนะไปหลอกใครอะ กูอยู่นี่ สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะพี่นะขอกำลังใจขอหน้าจอให้เราด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วนะพี่นะ ผีวิ่งมาลงนอนแล้วเออเขาบอกให้มึงวิ่งมาลงนอนอ่ะเขารู้ด้วยนะมึงไปรอข้างบนเลยแล้วนะเดี๋ยวกูจะขึ้นไปแล้ว เออพี่โอเคป่ะจบเลย
กล้องไม่ได้เอาเข้ามา
หนูเห็นคนเดินผ่าน เดินตรงไหนวะสายตาดีจริงๆเลยกูถือกูยังไม่เห็นเลยเนี่ยแต่กูเห็นว่ามีอะไรยืนมองอยู่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวลองขึ้นไปก่อนเลย
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาขากล้อง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะได้เดี๋ยวขึ้นไปรอ ขอขึ้นไปดูหน่อยเดี๋ยวข้างบนแม่งคืออะไร
ระวังนะอย่าเข้า
ไปเอาขากล้องเลยรีบมาเลยนะ พี่ณโอกาสต่อจากนี้ไปผมจะขึ้นเดินไปข้างบนพี่เป็นเพื่อนต้องไปสักขีพยานให้กับข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้านี้จะเดินขึ้นไปแล้ว ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง เราก็ขึ้นไป มันจะมีอะไรฟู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 อยู่ข้างกูป่าวะเนี่ย อ้าประตูเปิดอ้าอ้าอ้า เปิดต่อหน้าต่อตากูเลย กูยังไม่ได้เดินเข้าไปเลยเนี่ย ใจเย็นๆตั้งสติ ตั้งสติ ตั้งสติ แม่ไปแล้ว เหลือกูคนเดียว มันเข้าไปแล้ว มีเดินออกไปแล้วแล้วใครเปิดประตูเนี่ย มันต้องเป็นไอ้ผีตัวนั้นแน่นอน ที่เราเห็นอยู่ว่ามันยืนอยู่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทุกคน ไปสามสองหนึ่ง ก่อนเราจะเปิดขออนุญาตส่องเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหย โอ้โหย นี่ที่นอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กูจะไปนอนตรงไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ เตียงแม่งเรียง แม่งเหมือนไม่ใช่ภาพเดิมอะ ทุกคนดูดิ ฮะเหี้ยหัวใครหัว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 ใครเนี่ย บีกูเจอหัวอะไรแล้วไม่รู้ ค่อยๆส่อง โอเค เออกูรู้แล้ว เปิดสามสองหนึ่งชัด อย่านะเว้ย กูไม่กลัวมึงหรอก มึงจะเฮี้ยนมาจากไหนกูไม่กลัวมึง เฮี้ยนมากใช่ไหม กู อ๋อไม่เป็นไรพี่ มันอาจจะเป็น ประตูลัดวงจรประตูอาจจะลัดวงจรอยู่ข้างหลังผมนี่เองไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นพี่ เดี๋ยวเราจะเข้า ชัด ไอสัตว์มันรอบสองนะคงไม่มีรอบสามนะเว้ยมันจะมีสองรอบเท่านั้นแหละมันคงไม่มีรอบสาม กูเชื่อจริงๆเลย ไอ้เหี้ยมีรอบสามด้วยวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไป โอ้โห กูวิ่งไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ ไม่กลัวพี่แต่เยี่ยวเหนียวไปหมดแล้วตอนนี้ดูเป้ากางเกงผมไหมพี่ เฮ้ย เดี๋ยวเสียงเหมือนบีเดินมาปะวะ หรือกูคิดไปเอง คงไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่และก็ไม่มีอะไรในนี้ด้วย พระเจ้าจอร์จ จอร์จจอร์จมาแล้วจอร์จ มีใครยืนอยู่เมื่อกี้ ใครยืน มันยืนอยู่เมื่อกี้ ยืนอยู่พระเจ้าจอร์จมากเลย โอ้น่ากลัวอย่างพี่อ่ะน่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุดเลย เฮ้ย ไม่มีงูใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม แต่เมื่อกี้มีอะไรยืนอยู่ทุกคน นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาบอกให้ลูกเสือแต่มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย มึงตายแบบไหนเนี่ย เพจมายังเพจมายัง เพจมายังเพจอะ เพจมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวตามไปที่เพจดีกว่าไปที่แอปฟ้าแอปฟ้ามันจะอ้า เหี้ยรอหน้าประตูเลย บีมรอหน้าประตู บีมอยู่หน้าประตู อย่า ถ้าขึ้นมาบีโดนแม่งหลอกแน่นอน บีมันอยู่หน้าประตูเลยนั่นนั่นน่ะ หัวใครก็เห็นอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าหัวใครกูก็ไม่รู้พี่ เราจะทำเป็นมองไม่เห็นมันกูไม่เห็นในนี้ไม่มีผีในนี้ไม่มีผีในนี้ไม่มีผี เจ๊ ในนี้มีกะหรี่ เราจะเปิดออกไป สัตว์เมื่อกี้ใครยืนแม่งส่องเมาส์ถูเมาส์กูเลยนิดเดียวเองลงก่อนทุกคนนะครับนะเดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปที่แอปฟ้าของเรานะครับนะตอนนี้ทางแอปฟ้าเราเปิดแล้วนะทุกคนนะ พิมพ์ภาษาไทยไปว่า คนเป็นผี เอ็กซ์ สาม คนเป็นผี เอ็กซ์ สาม ตอนนี้คนเป็นผีเปิดแล้วนะทุกคนนะ เปิดแล้วเคลื่อนย้ายอะไร
เสียงอะไรวะ
โอ้โหเมื่อกี้กูกำลังเปิดประตูเจอหัวใครอยู่หน้าประตูเลยอะ ลงเดี๋ยวจะลงละนี่ทุกคนเคลื่อนย้ายไปนะครับนะนี่นะครับนะ ไลฟ์ต่อที่เพจคนเป็นผี เอ็กซ์ สาม นะครับนะทางบ้านฟ้านะครับนะเคลื่อนย้ายมานะพี่นะใครมาจากต่อต่อรายงานตัวด้วยนะครับนะขออนุญาตลงครับพี่ไปเจอกันที่แอปฟ้านะครับนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตามมาให้หมดเลย